ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ ถ้าเกิดเรื่องเสียงขัดข้องหรือกล้องไปก็ขอประทานอภัยนะ ผมมานอกสถานที่ผมใช้ไมค์อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันหลังเนี่ยผมผมจะหาซื้อไมค์ที่แพงกว่านี้นะ เป็นไมค์ลอยอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมขอโปรโมทกระดาน Bitget นะ ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญอ่า Bad Idea เอ ไอ Shiba อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Baby Doge เนี่ย กระดาน Bitget นะ มีความอำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านเลยนะครับ ก็คือ Bad Idea เอ ไอ เนี่ย มีไม่กี่กระดานนะ ที่จะรับการ stake นะครับ มีแค่ Bitmart กับ Bitget แหละ แต่ Bitmart อาจจะคุ้มกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดเรื่องของการ stake เนี่ย ผมว่ากับ Saving เนี่ย Bitget ไม่แพ้ใครนะครับ แล้วก็กระดาน Binance Thailand นะครับ สภาพคล่องดีเหรียญเยอะนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการได้นะ เราก็มีระบบการ stake การ earn อะไรพวกนี้ด้วย แต่ตอนนี้ยื่นกับกลตอยู่นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือก เรามาสู่เรื่องของเหรียญมีมด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นข่าวแรกเรื่องเกี่ยวกับวงการ เอ ไอ นะ เนื่องจากอีลอน มัสก์เนี่ยก็สั่งไอ้พวกชิปอะนะครับ จาก NVIDIA เนี่ยเข้าไปบริษัท เอ็กซ์ เอ ไอ นะครับ และ X ก่อน Tesla ไม่รู้จุดประสงค์นี้แน่นอนนะ ว่าอันเนี้ยมาจากไหนนะครับ แต่การสันนิษฐานเนี่ยน่าจะเอาไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อ หรือมีการเชื่อมหรือ relationship อะไรกันนะครับ ที่จะพัฒนาไอ้ product ตัวนี้ต่อไปนะครับคิดว่าอย่างนั้นมากกว่านะครับ ฉะนั้นเข้ามาบริษัท X เอ็กซ์ เอ ไอ เนี่ย ไอตัวเหรียญ Grok เอ ไอ เนี่ยน่าสนใจนะ Grok Grok นะครับ ไม่ใช่ Baby Grok นะนะครับ ที่มีอุปทานน่าจะประมาณหมื่นล้านอะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวนั้นน่าสนใจมากนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของ Dogecoin อ่าเอาก่อนก่อน Dogecoin นะครับ ก็จะเป็นเป็นข่าวของอ่า GameStop นะครับ คุณคุณเคสกิลนะครับ ก็ช่วงนี้นะอ่า GameStop นะนะครับ ก็ราคาลดลงนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมากิลนะ ก็พยายามที่จะกล่าวนะครับ บน Reddit นะครับ แล้วก็มีการสอบสวนในรัฐแมสซาชูเซตส์ด้วย มีการยืนยันจากรอยเตอร์ ข้อมูลนี้มาจาก Wall Street Journal นะครับ ก็มีการตีพิมพ์ครั้งหลังในวันจันทร์ แล้วก็มีรายละเอียดเกี่ยวกับการทบทวนกิจกรรมการซื้อขายตัวเลือกของ GameStop แยกต่างหาก โดยคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ หรือตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาหรือ เอส อี ซี ก็เป็นตัวตั้งตัวตีนะครับ ก็ ตัวนี้มาดูด้วยกันนะครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไง แต่ข่าวอย่างเงี้ยออกมาก็ดีนะ นะครับ ให้ GameStop อ่ะมันย่อบ้างนะครับ เพราะว่า อ่ามันวิ่งไปแล้วนะครับ จี เอ็ม อี อ่ะนะครับ ฉะนั้นผมเชื่อว่า อ่า ถ้าเกิดพักเนี่ย เอาสักปีหน้านะครับ เราก็ปั้นขึ้นไปเนี่ย น่าสนุกนะสำหรับตัวของ GameStop นะครับ ก็ ก็ดูด้วยกันนะครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไงเนาะเพราะว่าเราก็ไม่รู้สถานการณ์แหละนะครับ เพราะว่า อ่าเคยมี เคยมีสถานการณ์แบบตัวพวก อ่า ก่อนหน้านั้นอย่าง อย่างกรณีอะไรอ่ะนะครับไอ Ethereum นะครับ พอมีการสอบสวนมีการเล่น Ethereum มากๆนะครับ พอระยะหลัง Ethereum ก็ถูกปล่อยออกมา ใช่ไหมครับ โดยเป็น Ethereum Future อี ที เอฟ ตัวแรกของ BlackRock นะครับ ก็อย่างเงี้ยแหละนะครับ มันเป็นมันเป็นข่าวเก่านะนะครับ ผมว่าเป็นข่าว FUD นะครับ เพื่อจะทำการ อ่าทุบราคานะ มันคือมันต้องทุบแล้วนะครับ เพราะว่าราคามันไปไกลนะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับ เราก็มาเรื่องของ Dogecoin นะครับ อันนี้เป็นกระดานเคเค Kraken นะครับ Kraken ก็มีการโพสต์ใน Twitter ที่ชื่อว่า Kraken Pro นะครับ วันที่ ห้า มิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ คู่ เทรดนะครับ ที่เขาเพิ่มอ่ะเขามี Doge กับ ยู เอส ดี ที กับ ยู เอส ดี ซี อยู่แล้วนะเขาก็เลยเพิ่มคู่เทรดเป็นดอลลาร์ออสเตรเลียหรือ เอ ยู ดี เข้าไปนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ SHIBA INU นะครับ ก็แซงหน้าเรื่องของ Bitcoin ไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นกระดานเทรดในอินเดียชื่อ WazirX นะครับ ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่ง ตรงนี้ WazirX ในเดือนพฤษภาเนี่ยนะครับ เขาก็มีการเก็บรายละเอียดนะครับ ว่าเหรียญไหนมีการเทรดเยอะที่สุด เขาก็จัดเป็นประมาณ สี่ หรือ ห้า อันดับแรกนะครับ ชิปเนี่ยเป็นอันดับแรก อันสองคือป๊อป อันสามเปเป้ อันสี่ FLOKI อันห้า ห้า บี ที ซี WazirX นะครับ ก็โพสต์ใน ใน WazirX เนี่ย อินเดีย อินเดียคาบิตคอยเอ็กชแนนนะครับ วันที่ ห้า มิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ใน X นั่นเองนะ โอเคนะครับ พอมาเรื่องของชิบะเสร็จก็มาเรื่องของ FLOKI เขาตั้งเป้าแนวต้านต่อไปของ FLOKI คือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัว ห้าพัน นะครับ ก็ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า นะครับ ตอนนี้ก็เกิน all time high มาแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดให้ถึงก็ดีนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไปปั๊มตัวเหรียญที่ชื่อว่า อ่า TokenFi ตัวนั้นนะครับ ที่จะทำให้ราคาของ TokenFi เนี่ยไปเนาะเพราะว่า TokenFi เนี่ยก็ไปไกลแล้วนะครับ แต่ก็คิดว่าอ่าถ้าเกิดปั๊ม FLOKI ดีๆเนี่ย เราก็เม็ดเงินมาทุ่มที่ TokenFi เนี่ยจะไปสักสามดอลลาร์เลยนะครับ ดังนั้น FLOKI ก็ได้จับมือกับ partner ดี เอฟ ดี ดับเบิลยู เอฟ Lab นะครับ ก็เลยทำให้ FLOKI เนี่ยไปนะครับ ซึ่งเป้าหมายจริงๆเนี่ยของ FLOKI ในการปั๊มเนี่ยเพื่อไปปั๊ม TokenFi มากกว่านะครับดังนั้นผมก็เชื่อว่าวาฬอ่ะจะไม่เอาไอตัวของ FLOKI เนี่ยนะครับ มาเล่นเป็นประเด็นให้ราคาไป จนถึงตลาดกระทิงจริงๆ ที่บิตคอยไปสักแสนห้าสองแสนนะครับ หรือแสนหกหรือสองแสนนะนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นอ่ะมันจะเป็นช่วงที่ altcoin วิ่งนะครับเนาะก็ให้มันไปช่วงนั้นดีกว่านะครับ ไปเล่นกันช่วงนั้นดีกว่า พอพอเรารู้ว่าบิตคอยไปเท่าไหร่แล้วเราจะได้ประมาณว่า FLOKI จะไปเท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับก็มีเหรียญ meme coin สองตัวนะครับ ที่ตอนนี้มันมาแรงนะครับ แล้วก็เห็นศักยภาพนะครับ ที่มันยังไม่ได้ไปในรอบนี้ จริงๆมันมีชิบะอีกนะนะครับ พวก FLOKI เปเป้ไปแล้วใช่ไหมมันก็จะมี Dogecoin นะครับ ที่ Bitcoin มาถึง เจ็ดหมื่นหนึ่ง แล้ว Dogecoin จะต้องขึ้นไปประมาณ สองพันสองร้อย แล้วนะครับ ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองสอง ดังนั้นในรอบนี้เรามาดูแนวต้าน Bitcoin กันว่าไปได้เท่าไหร่แล้ว Dogecoin จะไปได้มากกว่านะครับ อันนี้ก็ตรงนี้เนาะเราก็มีเหรียญโบมนะครับ ก็ Market Cap อยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบเก้าจุดสอง ล้านดอลลาร์นะครับ ตัวนี้ก็มีการเพิ่มขึ้นสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะนะครับใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะ โบมก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสาม นะครับ ก็ราคายังไม่ค่อยกระดิกเท่าไหร่นะ ส่วนตัวผมว่าเรายังไม่เห็นการขึ้นของโบมนะครับ อีกสักพักหนึ่งผมว่าขึ้นแน่ต้องรีบสะสมนะสำหรับโบมนะครับ ใครสนใจก็สามารถเข้าไปเก็บได้สำหรับตัวโบมนะนะครับ ต่อมานะครับ เป็นข่าวนะครับ ตัวของอ่าเหรียญตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Pump dot fun นะครับทำรายได้สูงสุดถึง สามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ความคลั่งไคล้ในเหรียญมีมของ Solana ก็มานะครับ แล้วก็แสของ GameStop ด้วย Roller Kitty นะครับ แล้วก็การอนุมัติของ Ethereum อี ที เอฟ หนึ่งเก้า บี สี่ นะครับ ก็น่าตกใจว่าราคามันก็ค่อยๆขึ้นไปนะครับ ดังนั้นตอนแรกตอนนี้นะครับ เขาก็ดูเรื่องของอ่าเหรียญมีมนะครับ ว่ามันเป็นเป็นจังหวะหรือยังนะครับ ดังนั้น ตอนนี้นะครับ ตรง Solana ไอเหรียญ Pump.fun ก็เป็นเหรียญมีมของ Solana มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะ นะครับ ก็มีรายได้รับในประมาณ สามสิบเอ็ดจุดแปด ล้านดอลลาร์นะครับ อันนี้ก็เป็น อ่าตัวของ DeFi Llama นะครับ หรือไอตัวของสภาพ อ่า สภาพคล่องนะครับ ในตัวของโปรเจกต์นะครับ ก็ ก็ดูด้วยกันนะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีเหรียญมีมหลายตัวนะครับ แล้วก็ผมแนะนำนะเหรียญอย่าง Diamond the Cat หรือ อ่า ดี ที เอ็ม ซี นะครับ เหรียญตัวนี้ก็อยู่ใน Chain SOL นะ อุปทานประมาณพันล้านนะครับ ถ้าเกิดสนใจผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ไปศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนได้ นะครับ เพราะว่าการลงทุนมันก็มีความเสี่ยงนะนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากที่จะซื้อก็สามารถที่จะซื้อได้สองที่คือ Bird Eye กับ Raydium นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อได้นะครับ ก็สนใจก็ ซื้อไม่เป็นนะครับ ก็ทักมาที่กลุ่มกระดาน OKX หรือกลุ่มของ ดี ที เอ็ม ซี ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Mission New Moon VIP นะครับ และสำหรับวันนี้ เราก็มีหลักสูตรเหรียญต้นน้ำนะครับ ใครสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนได้นะครับ ก็ตอนนี้เพิ่มนะครับ มีคนเรียกร้องเรื่องของวิดีโอ นะครับ คุณบางคนเขาไม่อยากที่จะ มานั่งเรียนนะครับ เป็น section เขาอยากจะเรียนวิดีโอเลย อันนี้ผมก็จะทำให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะค่อยๆทำมาทีละชุดละชุดอะไรอย่างนี้นะ ก็เป็นซีรีส์สำหรับคนที่พร้อมที่จะชำระเงินนะครับ ผมก็จะเป็นวิดีโอส่วนตัวออกมาให้ นะ ถ้าสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนได้ แนะนำว่าควรจะเรียนก่อนที่จะเป็นตลาดกระทิงในวันพรุ่งนี้นะ เพราะไม่งั้นอ่ะ คุณจะช้อนไม่ทันแล้วนะครับ ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม และสำหรับวันนี้ผมหวังว่าเหรียญมีมจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุน ของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน